กำจัดเพลี้ยแบบร่วงไวนะครับ ลูกค้าน็อกทันใจคุมได้นานนะต้องตัวนี้เลยนะครับจากหวีทองนะแอคอาร์ตนะครับนะ เป็นยา สอง ตัวบวกนะครับ ลูกค้าไทยมีท็อกแซมนะครับบวกกับแลมด้าไซฮาโรทรินนะครับ ลูกค้านะตัวนี้นะครับออกฤทธิ์แบบคูณ สอง เลยลูกค้า ทั้งน็อกแล้วก็ดูดซึมนะลูกค้าถูกตัวตายแล้วก็กินตายนะครับนะทั้งป้องกันและกำจัดเลยนะครับ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นหนอนเพลี้ยแมลงบินเนี่ยได้เลยนะครับ ลูกค้านะและที่สำคัญเนี่ยตัวนี้นะครับลูกค้านะฉีดได้กับทุกพืช แล้วก็ทุกช่วงเลยครับ ลูกค้าจบๆเลยนะครับนะ ตัวนี้นะครับลูกค้าอัตราการใช้ก็น้อยนะครับ ลูกค้านะใช้ไม่เยอะเลยนะครับสิบถึงยี่สิบ ซีซีนะครับ ลูกค้าต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับ ลูกค้านะ ทุกพืชทุกช่วงนะครับ ลูกค้าใครนะครับ อยากได้แบบน็อกทันใจเลยนะ ตัวนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวปัดตะกร้ามาให้นะครับผมนะแอคอาร์จากหวีทองครับ